유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데.
ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆ อันนี้เฟิร์มสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคน เป็นหม้อหุงข้าวของ jenniferoom ค่ะ เขาตอนนี้เขามีเป็น mall เป็น Shopee Mall ในของใน Shopee แล้ว ซึ่งดีมากทุกคนไม่ต้องรอ pre-order เลย ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะสั่งวันวันอังคาร ตอนเย็นเลยนะ ตอนเย็นแบบดึกๆเลย แล้วก็ได้ของวันพฤหัสตอนบ่ายๆ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก มาเรามาดูน้องกันว่าน้องจะเป็นยังไง น้องมากล่องใหญ่มาก แต่ข้างในคือ มีกล่องแค่นี้ทุกคนเอ็นดู เอ็นดูมาก นี่มีกล่องแค่นี้เอง ตัวหม้อหุงข้าวเนี้ยค่ะ ที่เฟิร์มสั่งจะอยู่แค่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรเท่านั้นเอง ก็คืออยู่คนเดียวสบายมาก มาค่ะทุกคน เรามาเริ่มแกะน้องกันดีกว่าว่าน้องจะน่ารักแค่ไหน อ๋อ แล้วเขาบอกไว้ที่กล่องด้วยนะว่า ห้ามรับถ้าเกิดซีลเนี้ยขาดหรืออะไร แต่ว่าของเรามาอย่างดีแน่นหนา ไปมาแล้วค่ะ ก็จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานมาให้เป็นภาษาไทยนะคะ ยิ้มมาก หนามากความหนามาก มาแล้วน้อง รุม มาแล้วน้องเรา ตัวเล็กมากเล็ก ตัวเล็กมากทุกคนเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะๆมากอันแค่นี้เองอะ ข้างในก็จะมี ช้อนมาให้ค่ะ ทุกปิ๊กทุกอย่างเลย น่ารักเอ็นดู น่ารัก เอาน้องออกจาก น่ารักไหม ข้างในก็จะมีถ้วยมาให้อีกอันหนึ่ง ก็มีสายไฟ แล้วก็หัวปลั๊กของน้องนะ ก็เป็นแบบนี้เลย ใช้กับปลั๊กไทยได้ ไม่ต้องใช้แปรงใสอะไรเลยค่ะ อร่อย โอ้ยร้อน